ไม่ทันนะครับ น้ำทะเลกำลังขึ้นนะครับ ว่าจะไปตรง แหลมตรงนั้นนะนะครับ เดี๋ยวต้องกลับ เข้าฝั่งแล้วครับแล้วน้ำทะเลกำลังขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ฝนก็ตก ปล่อยๆนะครับ สวยมากครับวิวทะเล เช้าฝนกำลังตกเลยนะครับ ปล่อยๆ มาเริ่มจะมาเม็ดใหญ่แล้วนะครับ ครับ ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ อ่ามีเพื่อนมาด้วย มีเพื่อนเดินตามมาด้วยตลอดเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวจะรีบขึ้นฝั่งแล้วครับ ทะเล น้ำทะเลก็ ก็ไหลมาเรื่อยๆนะครับ สวยมากสวยมาก บรรยากาศเช้าๆสดชื่น เสียดายที่ฝนตกครับ ดูนะฮะน้ำทะเลก็ไหลๆมาเลยนะครับเนี่ย ค่อยๆไหลตีอบล้อม ตรงนู้นจะ ที่เห็นแนว ทรายตรงนู้นก็ อ่าแทบจะ เกือบจะอันนี้แล้วนะครับ เมื่อกี้ยังใหญ่อยู่เลย ตรงนี้เกือบจะเป็นพื้นน้ำเดียวกันแล้วนะครับ อันนี้เขากะโหลกนะครับ เขากะโหลก ดูฮะดู แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ